อยากให้แฟนวิ่งตามให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจีบรักเขาสายดำข้อแรกนะครับคือคุณจะต้องนะครับไม่วิ่งตามเขานะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะให้เขาวิ่งตาม ถ้าคุณวิ่งตามเขาเขาจะไม่มีทางวิ่งได้วิ่งตามคุณครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเขารู้สึกว่าคุณวิ่งตามเขาจะวิ่งหนีครับเพราะนะครับคนเราจะไม่มีทางวิ่งตามสิ่งของที่มันไม่มีค่านะครับ เหตุผลเดียวที่เขาจะตามคุณนะครับก็คือเขาเห็นคุณมีค่า แต่วันนี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายเขาตามเขาแสดงว่าคุณไปเผยให้เขารู้เลยว่าเขามีค่ามากกว่าคุณคุณถึงต้องตามครับ คนเราจะไม่ตามอะไรนะครับที่ตัวเองไม่รู้สึกมีค่าดังนั้นนะครับวันนี้การที่คุณนะครับไปตามเขาครับเขานะครับจะรู้สึกว่าคุณไร้ค่าครับแล้วทำไมเขาถึงอยากตามคุณครับให้โฟกัสที่ตัวเองนะครับให้โฟกัสที่ตัวเองนะครับทำตัวเองให้ดีนะครับจนเขาเนี่ยครับอยากจะวิ่งตามคุณครับหน้าที่ของ ดอกไม้นะครับไม่มีหน้าที่วิ่งตาม หมู่แมลงนะครับแต่หน้าที่ดอกไม้มีหน้าที่ที่จะทำตัวเองนะครับให้หอมให้สวยนะครับจนหมู่แมลงเนี่ยมาขอต่อคิวนะครับมาขอดมดอมคุณครับคุณมีหน้าที่แจกบัตรคิวครับคุณไม่มีหน้าที่ไล่ตามใครครับข้อที่2ครับให้คุณนะครับต้องสามารถที่จะมีความสุขนะครับได้ด้วยตัวเองนะครับวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าคุณเอาความสุขของคุณทั้งหมดไปฝากไว้กับคนอื่นนะครับถ้าไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันจะต้องตายถ้าไม่มีเธอฉันไม่มีความสุขแบบนี้นะครับแสดงว่าคุณไม่พร้อมมีแฟนครับเพราะวันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับยังไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วคุณจะเอาความสุขที่ไหนไปให้คนอื่นครับวันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับยังต้องการความสุขของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแสดงว่านะครับคุณเป็นทากนะครับคุณเป็นปลิงดูดเลือดนะครับคุณเป็นเห็บคุณเป็นเหานะครับที่จะไปเกาะคนอื่นนะครับเพื่อจะดูดความสุขคนอื่นมาเข้าตัวเองนะครับแทนที่เขาคบกับคุณแล้วเขาจะได้ความสุขจากคุณนะครับแต่คุณไปดูดความสุขจากเขาทำให้เขาเนี่ยความสุขหายลงเพราะเหตุผลว่าคุณไม่สามารถที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองเหมือนวันนี้คุณไม่มีเงินนะคุณจะเอาเงินที่ไหนไปให้คนอื่นนะครับวันนี้นะครับถ้าคุณยังอยู่ด้วยตัวเองยังไม่มีความสุขครับอย่าริมีแฟนครับคุณนะครับกำลังเอาเปรียบคนอื่นนะครับคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวครับแทนที่คุณจะเอาความสุขไปให้คนอื่นคุณไปเป็นปลิงเป็นทาสนะครับเป็นตัวดูดเลือดเห็ดเหานะครับที่จะไปดูดความสุขคนอื่นครับหยุดก่อนเลยนะครับเติมความสุขให้ตัวเองก่อนนะครับข้อที่3ครับโฟกัสในเรื่องอารมณ์ของตัวเองครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับคุณยังเหวี่ยงคุณยังวีนนะครับยังต้องการความสนใจจากเขานะครับแล้วแบบนี้นะครับเวลาเขาอยู่คุณนะเขาก็จะไม่มีทางมีความสุขนะครับแล้วใครจะอยากไล่ล่าคุณครับ เหตุผลเดียวที่เขานะครับอยากจะมีความสุขนะครับก็คือมาจากข้อ2นะครับคือเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความอยากมีความสุขครับเขาไม่ได้อยากอยู่คุณแล้วนะครับเขาจะมีความทุกข์นะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับยังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุณยังคิดว่าฉันต้องเป็นเจ้าของชีวิตของแฟนนะครับคุณผิดมากๆเลยนะครับเพราะไม่มีใครนะครับเป็นเจ้าของชีวิตใครครับคนเป็นแฟนกันครับทุกคนมีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์เลือกเขามีสิทธิ์เลือกครับแต่วันนี้นะครับคุณเลือกเขานะครับแต่เขาไม่ได้เลือกคุณเท่านั้นเองเพราะอะไรนะครับคนจะเลือกใครก็เพราะว่าเขาเลือกเพราะความสุขครับทำไมเขาต้องคิดว่าเฮ้ยอยู่กับคนนี้มีความทุกข์ว่ะฉันเลือกคนนี้ดีกว่าไม่มีทางนะครับมีแต่ว่าเฮ้ยอยู่กับใครมีความสุขเขาก็อยากจะเลือกคนนั้นถ้าวันนี้เขาอยู่คุณแล้วมีความทุกข์ทำไมเขาต้องอยู่ครับถามนิดนึงนะครับ เหมือนกันครับวันนี้คุณเลือกเขาเพราะว่าคุณนะครับ ก็ได้ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเขาเขาตอบโจทย์ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากคุณเหมือนกัน คุณถึงเลือกเขานะครับ ดังนั้นนะครับเรื่องความรักเป็นเรื่องของผลประโยชน์ครับคุณต้องตอบผลประโยชน์ให้เขาได้นะครับเขาถึงอยากอยู่คุณครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ